ตี 5:50 วันนี้นะครับปิดตาชั่งเป็นที่เรียบร้อยในศึกมวยดีวิถีไทยครับทางช่อง PPTV วันนี้เริ่มเวลาเร็วหน่อยครึ่งชั่วโมงนะครับจากเที่ยง 15 เป็น 11:55 นาทีนะครับ ก็ที่เวทีมวยเดิมนะครับจิตรเมืองนนท์หยกขาวบ็อกซิ่งสเตเดียมนะครับมี4คู่ให้ได้รับชมรับเชียร์กันวันนี้ผมก็มีมวยรักมวยชอบมาฝากกันเช่นเคยเปิดหัวด้วยแสนเก่งโรงเรียนผู้วิทยานะครับหรือว่าแสนเก่งหมอบอมเถอลำปางเดิมนะครับวันนี้มาเจอกับกุมารทองส.พงษ์อมรคู่นี้ชกในพิกัด110 ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้าก็มา 110.5 เท่ากันทั้งคู่ก็เลยตกลงให้ผ่านกันที่พิกัด 110.5 นะครับแสนเก่งฝีมือกุมารทองสายบู๊สายเดินชนอยู่แล้วนะครับผมถ้าเล่นฝีมือไฟนี้แสนเก่งซ้อมที่บ้านแล้วก็มาขึ้นมาเก็บตัวนะครับที่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวในช่วงสัปดาห์สุดท้ายนะครับผมมองว่าต้นๆหน้าเข้าแสนเก่งไปก่อนและเดี๋ยวซื้อขายออกตัวเอานะครับผมมองว่ายังไงฝีมือแสนเก่งต้นๆไม่น่าแพ้อยู่แล้ว ส่วนคู่ที่2สอนศึกกกบานานะครับวันนี้120 ปอนด์เลยเจอกับกล้าพยัคฆ์ที่เด็ด99นะครับสอนศึกก็ซ้อมอยู่กกบานานะครับสูงยาวเข่าแหลมแต่ก็มีลูกอ่อนแอนให้เห็นส่วนกล้าพยัคฆ์เนี่ยตัวเล็กกว่าวันนี้ต้องขยับน้ำหนักมานะครับเป็น120ก็น้ำหนักมาขาดทั้งคู่นะครับสอนศึกขาดจุด6ทางด้านกล้าพยัคฆ์ขาดจุด3กล้าพยัคฆ์เนี่ยตัวเล็กกว่านะครับแต่มีลูกหนักเตะขาต่อยบาดหัวใจเกินร้อยนักชกจากสปป.ลาวผมมองว่าต้นๆหน้าเข้ากล้าพยัคฆ์ไปก่อนเตะขาต่อยหมัดได้ลุ้นนับน็อกได้เสียวก่อนเลยส่วนคู่ที่3วุฒิเดชทีเด็ด99นะครับวันนี้ได้สูงใหญ่มาลด1ปอนด์นะครับก็ส่วนเพชรบุรพาโจ้เมืองจันทร์ก็จากทีมงานพี่หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่ค่ายสิงห์ป่าตองสิทธิ์หนุ่มน้อยมานี้มาลดจุด1นะครับไม่มีปัญหาเข่าในฝีมือเตะซ้ายดีอยู่ที่เพชรบุรพาตัวใหญ่แข็งแรงมีลูกปั้มตีมีบรรยากาศดีวันนี้ผมมองว่าต้นๆหน้าเข้าวุฒิเดชไปก่อนนะยังไงต้นๆอาจจะรับแข้งซ้ายเพชรบุรพาหน่อยแต่ผมมองว่าความใหญ่วันนี้วุฒิเดชขอแค่ไม่ถอยขอแค่เดินติดตัวบรรยากาศพาเชียร์แน่นอนนะครับวันนี้เฮียตีสั่งลุยวันนี้มาชกกัน2คนที่799วันนี้น่าเชียร์ทั้งคู่เลย ส่วนคู่เอกกกับทวนกกบนานะครับมา131ปอนด์นะครับจริงๆน่ามาสอบครั้งแรกน่าจะไปเกินไปปอนด์จุด7มาลดตั้งแต่ตี 4:40ตอนผมมาถึงเวทีพอปิดตาชั่ง พอประมาณตี 5:30ยังไม่ปิดตาชั่งเนี่ยมาสอบมาชั่งอีกครั้งหนึ่งก็ขาดไปเลยครับลดจนขาดเลยส่วนทางด้านชัยนะครับมาสอบเกินไปจุด4ไปเข้าห้องน้ำไปเดินไปวิ่งนิดหน่อยก็ผ่านเรียบร้อยนะครับผมฝีมืออยู่ที่ชัยสมองมวยอยู่ที่ชัยแต่ลูกแข็งแรงลูกขยันลูกบูลูกสู้อยู่ที่ทวนวันนี้ท่านเล่นแล้วสบายใจเล่นแล้วไม่ต้องคิดเยอะก็ต้องทวนเลยครับเดินทุกยกวันนี้ไม่มีถอยแน่นอนยังไงซื้อความสบายใจลุ้นทวนไป5ยกวันนี้ไม่มีถอยไม่มีติดชึ่งไม่มีลีลาแน่นอนฝากไว้4ตัววันนี้นะครับแสนเก่งน่าซื้อฝีมือแข้ง แข้งดีเตะดีไปก่อน ส่วนคู่ที่ 2 ซื้อลูกหนักกล้าพยัคฆ์ส่วนคู่ที่ 3 ซื้อความใหญ่วุฒิเดชส่วนคู่เอกนะครับซื้อความสบายใจที่ทวนกกปนาถเดิน 5 ยกแน่นอนฝากไว้ประมาณนี้ 4 คน เดี๋ยวเจอกันนะครับในสัปดาห์หน้าสำหรับบรรยากาศหน้าตาชั่งที่เพจ Muaythai2000 นะครับผมใครอยากดูบรรยากาศหน้าตาชั่งอยากได้ข้อมูลก่อนใคร ก็กดไลค์กดแชร์เพจเอาไว้ Muaythai2000 นะครับแล้วก็มีข้อมูลมาฝากกันแน่นอนไลฟ์สดหน้าตาชั่งตั้งแต่ตี 5เป็นต้นไปเลยทุกเสาร์อาทิตย์นะครับเดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ